คำว่าคนไทยล้วนในที่นี้ก็คือหมายถึงคนที่มากดติดตาม follow IG ของเรานะคะ จะเป็นคนไทยค่ะ ซึ่งบัญชี Account มีตัวตนจริง มีคนเล่นจริงค่ะ นอกจากนี้นะคะ การเพิ่ม follow IG ยังเป็นขั้นตอนที่ปลอดภัย เราก็ไม่ใช้รหัสผ่าน เพราะว่าวิธีนี้นะคะ ถูกกฎ IG 100% ค่ะ Hello สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันกับอุ้มเหมือนเดิมนะคะ ในวันนี้อุ้มก็จะมาสอนวิธีปั๊มฟอล IG คนไทยล้วนค่ะ สามารถทำได้บ่อยครั้ง ตามที่เพื่อนๆต้องการเลย โดยที่ไม่ต้องกังวลเรื่อง Account โดนเล่นโดนแบนนะคะ เพราะว่าอุ้มทดลองมาแล้วค่ะทำมาแล้วหลายครั้งนะคะ Account ปลอดภัยดี แถมการเพิ่ม follow นะคะ ยังรอยอดไม่นานด้วยค่ะ เอาละค่ะ คนไหนพร้อมแล้วนะคะ เราไปดูได้เลยในคลิปนี้มีคำตอบ
เริ่มจากนะคะเข้าโปรแกรม LINE ค่ะ กดเพิ่มเพื่อนนะคะ พิมพ์ @follow mk ค่ะ พิมพ์ตามที่อุ้มขึ้นให้ดูด้านซ้ายมือเลยนะคะ จากนั้นนะคะเราก็เริ่มคุยกับแอดมินได้เลยนะ วันนี้อุ้มจะซื้อ follow IG นะคะ เป็นแบบบัญชีคนไทยค่ะ แอดมินนะคะ ส่งราคามาให้เราแล้วเนาะ follow IG แบบคนไทยนะคะ เป็นระบบพรีเมียมด้วยนะคะเพื่อนๆ เริ่มต้นที่ 10 ฟอลนะคะ ไปจนถึง 30,000 ฟอลกันเลยค่ะ หากใครอยากได้มากกว่านี้นะคะ สามารถสอบถามเพิ่มเติมกับแอดมินได้เลยค่ะ และในส่วนของวันนี้นะคะ อุ้มจะขอทดลองที่ 30 ฟอลก่อนเนาะ จากนั้นนะคะ อุ้มก็จะขอเรียกบัญชีแอดมินค่ะ เราก็เตรียมขั้นตอนการโอนเงินได้เลยค่ะ และนี่ก็คือหน้าตาของสลิปโอนเงินนะคะ เป็นรูป QR code ค่ะ เพื่อนๆสามารถนำไปสแกนจ่ายได้เลยเนาะ จากนั้นนะคะ แจ้งสลิปกับแอดมินด้วยนะ อย่าลืมค่ะ หลังจากโอนเงินนะคะ แอดมินก็จะขอ username IG เราไปค่ะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปอุ้มจะสอนวิธีการส่งชื่อนะคะ เริ่มจากเข้าโปรแกรม IG นะคะ แล้วก็กดแชร์โปรไฟล์ จากนั้นนะคะก็กดคำว่า copy link ค่ะ หรือว่ากดตามลูกศรที่อุ้มชี้ให้ดูก็ได้ค่ะ และก่อนเริ่มงานนะคะแอดมินก็จะส่งยอดเก่าของเราให้เราดูก่อนค่ะ เพื่อเป็นการ confirm ยอดนะคะเพื่อนๆยอดเริ่มนะคะ 2,180 ฟอลค่ะ อุ้มก็จะ refresh หน้าจอแบบ real time เลยนะคะ เพื่อเป็นการ refresh ตัวเลขค่ะ รอยอดไม่นานนะคะ ตอนนี้ยอดก็ทยอยขึ้นครบแล้วนะคะ ทั้งหมด 2,210 follow ค่ะ เพราะว่าอุ้มซื้อไว้ 30 ฟอลเนาะ เราสามารถเข้ามาดู noti แจ้งเตือนแบบนี้ด้วยค่ะ ก็จะเป็นบัญชีคนไทยแท้นะคะ ที่มากด follow เรานะคะ เป็นคนจริงๆค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะสำหรับคลิปการสอนปั๊มฟอล IG คนไทยล้วน จากในคลิปนะคะจะเห็นว่าจำนวน follow IG ของเราเพิ่มขึ้นจริงไม่จกตาค่ะ สรุปแล้วร้านนี้นะคะทำได้จริงไม่ขายฝันแน่นอน หากคนไหนนะคะเคยไปใช้บริการร้านอื่นแล้วก็ผิดหวัง ขอแนะนำร้านนี้เลยค่ะ เพื่อนๆสามารถแอดไลน์ไปหาแอดมินได้เลยนะคะ ที่ line @followmk รายละเอียดนะคะตามด้านล่างเลยค่ะ และซึ่งเวลาเพิ่มเพื่อนนะคะ อย่าลืมพิมพ์ at sign ด้านหน้าด้วย ต้องบอกเลยนะคะว่าร้านนี้เขาเป็นร้านค้าอันดับหนึ่งค่ะ ที่ให้บริการเกี่ยวกับโซเชียลมีเดียทุกแพลตฟอร์ม มีทั้ง IG Facebook YouTube Twitter Trade Lazada Shopee ค่ะ รวมไปถึงร้านนี้นะคะ เขาใช้ระบบอย่างพรีเมียมด้วย ในการเพิ่มฟอลให้กับเราค่ะ ดังนั้นนะคะเพื่อนๆมั่นใจได้เลย ว่างานที่ได้ไปเนี่ยมีคุณภาพอย่างแน่นอน ในส่วนของวันนี้ก็คือต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า ในวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ